ภายใน พิถีพิถันแล้วก็ปราณีตในการออกแบบจริงๆครับการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะครับทำมาดีฮะเสียงที่เล็ดลอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในเนี่ยน้อย วันนี้ที่เราใช้เป็นระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดาครับเป็นเกียร์ธรรมดา6จังหวะครับก็ทางลาดอย่างที่ผมบอกไม่มีปัญหาใดๆเลยแต่โอเคขึ้นเนินเนี่ยเนื่องจากว่าเกียร์ที่เขาเป็นแบบในรูปแบบของ6 speed นะผมเลยมองว่าเวลาขึ้นเนินมันจะเหนื่อยไปนิดนึง หลักๆมีอยู่2อย่าง cruise control มีมาให้นะครับยกเว้น Adaptive กับตัวเตือนออกนอกเลนไม่ได้เอามานะครับสำหรับสมรรถนะผมพอใจนะไอ้เรื่องหน้าตาไม่ต้องพูดกันอยู่แล้วหน้าตาเป็นกระบะที่หน้าตาหล่อมากข้างในหรูประณีตนะครับสมรรถนะโอเคโดดเด่นในเรื่องของความประหยัดเชื้อเพลิง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับวันนี้อยู่กับ All New Mazda BT50 นะครับเราจะเริ่มการเดินทางจาก Mazda JP กาญจนาภิเษกครับไปที่ราชบุรีครับแล้วก็กลับมาที่นี่อีกครั้งระยะทาง300กว่ากิโลเมตรจะเป็นระยะทางที่ใช้พิสูจน์สมรรถนะของ All New Mazda BT50 ในครั้งนี้ครับติดตามชมครับ เอาละครับก็ออกเดินทางจากโชว์รูม Mazda JP กาญจนาภิเษกครับตอนนี้เรามุ่งสู่พระราม 2นะฮะแล้วก็จะไปปลายทางที่ราชบุรีก่อนที่จะกลับมาระยะทางที่บอกไว้ตั้งแต่แรก300กว่าโลนะครับก็ได้สัมผัสกับตัว All New Mazda BT50 ในครั้งนี้นะครับ ก็โมเดลของรถนะฮะก็ จากที่เคยเผยแพร่ไปแล้วมีทั้งหัวเดียวมีทั้งตัว Open Cab นะครับแล้วก็มีทั้งตัว เขาเรียกว่า Double Cab หรือ4ประตูนะฮะเครื่องยนต์ก็จะมี2รูปแบบ 3.0 ลิตรกับ 1.9 แล้วก็ความโดดเด่นของโมเดลนี้ครับ ผมนิยามว่าเป็นกระบะหน้าหล่อของปีเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าการดีไซน์ในรูปแบบของ Kodo Design ที่ Mazda เขาปราณีตกับรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับมันทำให้ได้ดีไซน์ที่บอกว่านิยามของกระบะหน้าหล่อขึ้นมาชุดข้างหน้าเนี่ยถ้าท่านผู้ชมนึกภาพของตัว CX-3 ออกนะฮะ มันคือใกล้เคียงกันมากๆนะครับแล้วก็ตัวชุดไฟนะครับเน้นในรูปแบบของโปรเจคเตอร์เลนส์ LED แล้วนะครับ ล้อนะครับมีอยู่2ขนาดของโมเดลนี้นะฮะคือ16นิ้วที่อยู่ใน หัวเดียวหรือตัวเตี้ยนะครับส่วน18นิ้วเนี่ยจะเป็นตัวยกสูงตัวขับ4ขับ2ยกสูงจะใช้เป็นตัว18นิ้วทั้งหมดนะครับ ส่วนกระบะท้ายก็ยังคงสไตล์ของ Mazda เอาไว้นะฮะความพิถีพิถันในรายละเอียดต่างๆเนี่ยโอเคภายใน ก็ ภาพรวมแล้วเนี่ย มันจะดูมีคลาสกว่ากระบะสำหรับ มุมมองของผมนะฮะใกล้เคียงกับคลาสของ SUV เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการพัฒนาร่วมกับค่ายผู้ผลิต บริษัทหนึ่งที่เป็นเจ้ารถกระบะในบ้านเราอยู่ตอนนี้นะครับ Mazda ไม่ได้เปลี่ยน part อะไรนะฮะคือในส่วนของอะไหล่ในส่วนของต้นทางมายังไงเนี่ยก็ยังคงไว้จุดเด่นของ Mazda อยู่ที่เขาเรียกบริการหลังการขาย ในกรณีที่นำรถเข้าบริการหลังการขายนะครับค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษารถเนี่ย จะต่ำมากๆอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าเจ้าตลาดด้วยซ้ำนะครับแต่โอเคภายในรถเนี่ยนะฮะก็ อย่างที่บอกวัสดุที่ใช้ค่อนข้างประณีตแล้วก็ ที่ขับอยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัวขับ2ยกในรุ่นของเครื่องยนต์ 1.9 นะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแล้วก็ชุดเบาะเนี่ยเขาจะมาเป็นในรูปแบบของเบาะปรับไฟฟ้าส่วนของฝั่งคนขับนะครับส่วนคนนั่งเนี่ยก็จะเป็นปรับแมนนวลธรรมดา พวงมาลัยปรับขึ้นลงเข้าออกได้4ทิศทางนะฮะก็ ตรงเนี้ยชอบเพราะว่าเคยสัมผัสกระบะในหลายๆรุ่น มีที่ยังปรับขึ้นลงได้แค่อย่างเดียวนะครับไม่สามารถดึงพวงมาลัยเข้าออกได้เพราะฉะนั้น พอมันปรับขึ้นลงได้4ทิศทางปุ๊บเนี่ย สรีระร่างกายของเราเนี่ยเราปรับให้มันแมทช์กับรถได้ง่ายขึ้นครับตรงนี้ ในส่วนของหน้าจอนะครับก็ไป คืออย่างที่บอกเป็นแบบเดียวกับค่ายที่พัฒนาร่วมกันตรงกลางเขามี display ขนาด4นิ้วนะครับก็เรียกดูรายละเอียดของการใช้งานรถต่างๆได้ trip A trip B Average ต่างๆนะฮะรวมถึงเข็มทิศ นำทางก็มีเช่นเดียวกันแล้วรุ่นที่ขับอยู่ตอนนี้นะครับเป็น 1.9 นะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed ในกรณีที่เราลากเกียร์นานๆครับเขาจะมีเตือนขึ้นมาครับว่า ให้คุณเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วนะครับให้ up เกียร์ไป1ตำแหน่งก็จะมีบอกอยู่ที่ตัว display เช่นเดียวกัน ในส่วนของจอ display นะครับขนาด4นิ้วที่ว่ามันจะมีฟีเจอร์หนึ่ง ที่เป็นการทำงานของเข็มทิศ แล้วก็เข็มทิศตรงนี้ก็ไปเชื่อมต่อกับตัว Navigator ที่ติดมากับรถครับ Navigator ติดมากับรถเนี่ยแสดงที่จอทัชสกรีนนะฮะขนาด7นิ้วต้องบอกว่าจอเนี้ย ใน All New Mazda BT50 มีอยู่ด้วยกัน3แบบถ้าตัวเตี้ยจะไม่ได้เป็นจอครับจะเป็นวิทยุแบบ2ดินธรรมดาส่วนที่ผมใช้อยู่เป็นรุ่นท็อปของ 1.9 ขนาด7นิ้วแล้วก็ในส่วนของตัวรุ่นท็อปที่มันเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 3.0 ลิตรเนี่ยเป็น9นิ้วตัวหน้าจอตรงนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อของสมาร์ทโฟนทั้ง2ระบบทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ในส่วนของ Apple CarPlay นะครับจะพิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ ส่วน Android Auto ยังต้องใช้สายเสียบอยู่นะครับแล้วก็ทัชสกรีนตรงนี้ครับนอกจากทำงานของพวกระบบความบันเทิงแล้วนะครับ ยังทำงานร่วมกับกล้องมองหลังด้วย แล้วก็มาพร้อมกับ RCTA หรือว่า Rear Cross Traffic Alert ในกรณีที่เราถอยหลังจากซองนะถ้ามีรถวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ตรวจจับเจอนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนมาให้ แล้วก็นอกจากนี้ ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นสำหรับตัว Surround Speaker ที่อยู่ด้านบนหลังคานะครับ เป็นมาตรฐานทุกรุ่นเลย อันนี้ก็พิถีพิถันในรายละเอียดอีกแล้ว น่าสนใจตรงที่ว่า ของที่ให้มาพอสมควรนะฮะ หน้าจอเนี่ย ภาพที่แสดงชัดเจนนะครับ แต่ว่า นิดนึงตรงที่ว่าเขาก็ให้เผื่อมานะ คือผมมองว่าถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้แล้วเนี่ยนะครับ Navigator ติดรถเนี่ย มันต้องบอกว่ามันพัฒนาช้ากว่าสมาร์ทโฟน เนื่องจากสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีการอัปเดตแอปพลิเคชันของตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ Navigator ติดรถนะครับ คุณต้องนำรถไปอัปเดตที่ศูนย์บริการ ถึงจะเป็นการปรับปรุงซอฟต์แวร์ ปรับปรุงโปรแกรมให้มัน ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามีมาก็ดีฮะ ในกรณีที่เราไม่อยากใช้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อนะครับ ก็ดู Navigator จากตัวหน้าจอได้นะครับ พวงมาลัยนะฮะ ฝั่งซ้ายก็ใช้ควบคุมหน้าจอเหมือนกันนะครับ เรื่องเสียงเรื่องการปรับช่องวิทยุหรือการ search หาตัว USB หรือพวก การเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งขวา Cruise Control มีมาให้นะฮะ แล้วก็มี Blind Spot มาให้ด้วย แต่ก็มีแต่ Cruise Control กับ Blind Spot นะครับ ก็เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยี ADAS นะฮะที่ถูกติดตั้งใน BT50 แล้วก็ในส่วนของ body ที่เป็น Double Cab 4 ประตูนะครับ ข้างหลังที่เท้าแขนเขาเนี่ยเขาจะมีช่องเขาเรียกว่าช่องระบายความเย็นออกไปข้างหลัง รวมถึงช่องเสียบ USB นะครับ เท่ากับว่ารถคันนี้นะครับ มีช่องเสียบ USB อยู่บริเวณตำแหน่งด้านหน้า แล้วก็ข้างหลังสำหรับผู้โดยสารตอน 2 เนี่ยก็เผื่อมาไว้ให้ครับ ระบบแอร์ครับก็นอกจากตัวระบายความเย็นจากข้างหลังนะฮะ ตัวแอร์เขาเองเนี่ยเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับในรุ่น Open Cab ในรุ่น Double Cab นะครับทั้ง 3.0 ทั้ง 1.9 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในรูปแบบของมือหมุนเนี่ยในส่วนของหัวเดียวหรือว่าตัวขับ 2 ตัวเตี้ยนะครับ ยังใช้เป็นแบบมือหมุนอยู่ แล้วก็รุ่นที่ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ ตัว Double Cab 1.9 นะครับ มีอันนี้มาให้ด้วยครับ มีตัว Hill Descent Control มาให้ด้วยในกรณีที่ลงทางชันนะฮะ ระบบก็จะเข้ามาช่วยเอาเครื่องยนต์มาช่วยเบรก ช่วย drop ความเร็วเอาไว้ครับ จริงๆแล้วระบบพวกนี้มันจะอยู่ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ แต่ทางรุ่นขับเคลื่อน2ล้อของตัวยกสูง ก็มีติดฟีเจอร์นี้มาให้ด้วย แล้วก็ พวกในส่วนของ parking sensor ต่างๆ มีมาให้ฮะ ทีนี้การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารครับ เราใช้วิ่งมานะครับ ความเร็วก็ไม่ได้เยอะมากนักเฉลี่ยประมาณสัก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การประกอบ ของ Mazda นะครับถึงแม้ว่าเป็นการพัฒนาร่วมกับค่ายรถยนต์อีกค่ายหนึ่งก็เถอะ แต่ผมว่าการเก็บเสียงตรงนี้ใช้ได้ เงียบดีฮะเงียบดีแล้วก็ feeling ที่สัมผัสมานะครับในส่วนของช่วงล่างที่ข้างหน้าเป็นอิสระแมคเฟอร์สันเนี่ยส่วนข้างหลังที่เขาเป็นแหนบแผ่นนะฮะ ไม่นุ่มอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่นุ่มครับไม่นุ่มจนย้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยยังคงมี feeling แบบ smart smart หน่อยสำหรับกระบะหน้าหล่อคันนี้นะฮะส่วนเครื่องยนต์เนี่ย 1.9 ลิตรที่ใช้มาครับ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรตรงนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกเดียวกันไม่ได้มีการปรับปรุงไม่ได้มีการพัฒนา ซอฟต์แวร์หรือปรับแต่งในส่วนของกล่อง ECU เพิ่มแต่อย่างใดฮะเป็นแบบเดียวกันตัวนี้ทีเด็ดมันอยู่ในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงครับ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นตัวเลข Eco Sticker นะครับที่ทางภาครัฐออกมาให้สำหรับ All New Mazda BT50 ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างประหยัดแต่วันนี้ฮะ ที่ผมวิ่งมาตอนนี้ก็ร่วมๆสัก 60-70 โลแล้วเนี่ยนะครับตัวเลข ที่เรา set up ไว้มันเกิน 16.1 ไปแล้วแน่นอนตัวแปรมันอยู่ที่ว่า ผมไม่ได้ใช้งานในเมืองอย่างเดียววันนี้เรากำลังวิ่งออกนอกเมืองก็แน่นอนอยู่แล้วว่าวิ่งออกนอกเมืองอัตราสิ้นเปลืองมันจะไปประหยัดเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ระยะทางยังเหลืออีกเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปสัมผัสกับตัว All New Mazda BT50 กับระยะทางที่เหลือ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับว่า สถานการณ์ต่างๆที่เราเจอนั้นจะเจอยังไงบ้างแล้วสมรรถนะของรถคันนี้เนี่ย จะคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหนครับ ก็เดินทางมาถึง ถือว่าเป็นจุดหมายนะฮะของการเดินทางในทริปนี้ครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีฮะแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำกลางเต็นท์ แคมปิ้งกันสวยๆแบบนี้ครับกับ All New Mazda BT50 ครับเมื่อกี้เราเดินทางผ่านมาฮะทั้งรูปแบบในเมืองนะครับนอกเมืองขึ้นเนินลงเนินทางโค้งคดเคี้ยวมากมายครับพอจะจับสัมผัสได้อยู่หลายเรื่องนะครับเครื่องยนต์ 1.9 ที่ผมใช้มาในตัวรุ่น High Racer นะฮะเป็นรุ่น SP ซึ่งเป็นตัวท็อปเนี่ยนะครับแต่ว่า ระบบเกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ทางลาบวิ่งมาโอเคเลยครับกำลังของเครื่องยนต์นะครับ150 แรงม้ากับ 350 นิวตันเมตรเนี่ย ใช้การได้ดีโดดเด่นในด้านของความประหยัดเขาเคลมมาว่า 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ผมทำทะลุเพราะว่า วิ่งทางไกลเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ประหยัดอยู่แล้วฮะ ส่วนการใช้งานขึ้นเนินลงเนินทางโค้งคดเคี้ยวนะครับ ช่วงล่างไม่ถือกับย้วยนะ มันจะออกเป็นแบบแน่นๆนิดนึงครับ พวงมาลัยแม่นดีนะฮะก็ถือว่าเป็นการสะท้อนการขับขี่ในรูปแบบของ Mazda ที่ทำมาได้ดี แต่ในกรณีที่ขึ้นเนินครับ เราต้องคุ้นเคยกับในเรื่องของอัตราทดนิดนึง เนื่องจากว่าอัตราทดเขาค่อนข้างจะมีอัตราทดหลายจังหวะนะฮะก็เป็นเกียร์6 สปีด อาจจะมีอาการที่ กำลังเนี่ยมันหายไปช่วงขึ้นเนินหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าโอเค คุณทำความคุ้นเคยกับเขากับตัวอัตราทดกับตัวระบบเกียร์เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่า เพราะว่าผมสัมผัสมาประมาณสัก100-200กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เนินที่ขึ้นวันนี้ไม่ได้ชันมากมายนักนะฮะแต่ว่า เรื่องของการส่งความเร็วขึ้นเนินเนี่ย อาจจะยังไม่ matching กันสักเท่าไหร่ ตัวช่วยการขับขี่อื่นๆนะฮะก็ที่อยู่ในรถเนี่ยก็ ในเรื่อง cruise control นะครับในเรื่อง blind spot ก็มีเตือนมาให้นะฮะ rear cross traffic alert ก็มีมาของส่วนใหญ่จะเป็นของที่จำเป็นนะครับ จะยังไม่มีก็พวกไอ้ adaptive cruise control อะไรพวกนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ติดตั้งมาให้นะฮะภาพรวมที่ผ่านมาครับถือว่าโอเค แต่ว่าอาจจะมีตัวแปรในเรื่องของขึ้นเนินลงเนินที่อัตราทดเกียร์เนี่ยต้องทำความคุ้นเคยกับเขาสักพักหนึ่งก่อนนะฮะก็ตรงนี้เส้นทางที่เหลืออยู่ครับ เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพก็อีกประมาณสัก100กิโลเศษๆทั้งหมด เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขอไปสร้างความคุ้นเคยกับเส้นทางที่เหลือก่อนกับ All New Mazda BT50 ครับ เอาละครับ เข้าสู่ช่วงทางการทดสอบ All New Mazda BT50 ใหม่กันแล้วฮะ ตอนนี้ผมก็สัมผัสกับเจ้า กระบะหน้าหล่อคันนี้นะครับ มาประมาณร่วมๆ200 กิโลแล้วฮะ บทสรุป ได้หลายเรื่องเลยครับวันนี้ นอกจากความเป็นกระบะหน้าหล่อนะฮะ คือหน้าเขาเป็นคล้ายๆ SUV นะว่าง่ายๆ กระจังหน้าที่เป็น signature ของ Mazda เนี่ยถูกหยิบยกมาหมดเลย แล้วก็ตัวไฟที่เป็น Projector Lens LED นะครับ มีมาให้นะฮะ มี Daytime มี ตัดหมอกมีอะไรมาให้ครบสำหรับรุ่นที่สัมผัสเยอะที่สุดในวันนี้ก็คือตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เป็นในรูปแบบของ HI-RACER Double Cab 4 ประตูนะครับ เป็นขับ 2 ยกสูงเกียร์ธรรมดา ตัวภายนอก ความโดดเด่นมาจากด้านหน้านี่แหละครับครึ่งรถข้างหน้า ส่วนข้างหลังนะฮะฝาท้ายเนี่ย ยังไม่ได้มีการติดตั้งระบบช่วยผ่อนแรงนะ มันยังออกหนักๆอยู่ ภายใน พิถีพิถันแล้วก็ปราณีตในการออกแบบจริงๆครับการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะครับทำมาดีฮะเสียงที่เล็ดลอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในเนี่ยน้อยเนื่องจากว่าเขาติดตั้งวัสดุซับเสียงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางรูของที่อากาศเข้าหรือตรงไหนก็แล้วแต่วิศวกรมาสด้าอุดรูเสียงไว้ทั้งหมดแล้วก็เขาเรียกว่าติดตั้งแผ่นซับเสียงไว้รอบห้องโดยสารทุกมิติทำให้ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเงียบแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับวัสดุที่ใช้หุ้มเบาะเนี่ย สีออกน้ำตาลนะฮะแล้วก็เบาะหน้าปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคนขับนะส่วนคนนั่งเนี่ยยังไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้าแต่โอเคโดยรวมแล้วเนี่ยดูให้ความหรูหราพอสมควรเลยในคลาสของกระบะภายในเนี่ยคือออกเป็นแนว SUV เลยแหละในส่วนของมาตรวัดนะครับก็จะมีจอ display ตรงกลางเนี่ยที่เราเรียกดูฟีเจอร์ต่างๆได้หลายฟีเจอร์รวมถึงตัวการใช้งานหรือ consumption ของรถต่างๆดูได้จากตรงนี้ display ที่มันมีตัวของเข็มทิศเข้ามาก็ไปเชื่อมต่อกับตัวจอกลางครับ 1.9 HI-RACER ตัว ที่เรา test วันนี้นะครับจอจะเป็นขนาด 7 นิ้วฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 4x4 จะเป็นขนาด 9 นิ้ว แต่หน้าตาคล้ายกันผิดกันแค่ขนาดแล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay รวมถึง Android Auto ได้ด้วยแต่พิเศษในส่วนของ Apple CarPlay ครับสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะ Android ต้องเสียบสายอยู่มาทางด้านของขุมพลังนะครับขุมพลัง 1.9 150 แรงม้าพร้อมแรงบิด 350 นิวตันเมตรเนี่ย โดดเด่นในเรื่องของความประหยัดครับขับพื้นทางลาดปกติเนี่ยถือว่าดีเลยสมรรถนะเนี่ยไม่ได้ด้อยเลยนะครับแรงม้า 150 แรงม้าพร้อม 350 นิวตันเมตรที่เป็นเรื่องของแรงบิดเนี่ยใช้งานปกติสบายๆในเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ วันนี้ที่เราใช้เป็นระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดาครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะครับก็ ทางลาบอย่างที่ผมบอกไม่มีปัญหาใดๆเลยแต่โอเคขึ้นเนินเนี่ยเนื่องจากว่าเกียร์ที่เขา เป็นแบบในรูปแบบของ6 speed นะผมเลยมองว่า เวลาขึ้นเนินมันจะเหนื่อยไปนิดนึงในการที่ใช้เกียร์ถ้าเราไม่คุ้นกับเกียร์ พวกนี้มาก่อนนะครับอาจจะไป หมดแรงในการที่จะใช้ตำแหน่งเกียร์เนี่ยประมาณสักเกียร์4เนี่ยหมดแรงกลางเนินเอาง่ายๆก็ต้องไล่ change เกียร์เอาแต่โอเคปรับเขาเรียกปรับตัวให้เข้ากับรถเนี่ยไม่นานแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับข้างหน้าที่เป็นอิสระข้างหลังเป็นตัวแหนบเนี่ย setup มันไม่ได้นุ่มจนย้วยนะฮะ feeling ที่ผมสัมผัสมาได้ในวันนี้นะครับแม้ว่าจะพัฒนาร่วมกับค่ายรถกระบะที่เป็นอีกหนึ่งเจ้าของตลาดเมืองไทยนะครับแต่ก็ feeling ของเขาอ่ะไม่ได้นุ่มครับไม่ได้นุ่ม ออกเป็นแนวแน่นๆแล้วก็ความกระด้างเนี่ย น้อยนะครับ ถามว่าสัมผัสได้ถึงความกระด้างไหมสัมผัสได้แต่ก็ไม่เหมือนกระบะในที่เคยสัมผัสมาในหลายๆแบรนด์นะครับก็ มันจะไม่กระด้างขนาดนั้นนะฮะ ส่วนตัวช่วยการขับขี่ครับ ที่เรียกว่า ADAS แล้วกันนะครับ ไม่ได้ยกมาหมด คำว่าไม่ได้ยกมาหมด หมายถึงว่าทางต้นทางเนี่ยอาจจะมี Adaptive Cruise Control เข้ามาที่เป็น ADAS นะครับ แต่ Mazda นะครับหยิบ Blind Spot มารวมถึง Rear Cross Traffic Alert นะครับที่ทำงานร่วมกับจอกลางตรงนี้แหละ จับภาพมาแสดง หลักๆมีอยู่2อย่าง Cruise Control มีมาให้นะครับ ยกเว้น Adaptive กับ ตัวเตือนออกนอกเลนไม่ได้เอามานะครับ ภาพรวม ตรงนี้เนี่ย สำหรับสมรรถนะผมพอใจนะไอ้เรื่องหน้าตาไม่ต้องพูดกันอยู่แล้ว หน้าตาเป็นกระบะที่หน้าตาหล่อมาก ข้างในหรูประณีตนะครับ สมรรถนะโอเค โดดเด่นในเรื่องของความประหยัดเชื้อเพลิง 16.1 กิโลเมตรต่อลิตร คือ ตัวเลขที่ Eco Sticker ทำไว้ให้กับตัวของ All New Mazda BT50 นะครับ ราคาครับ 112,000 บาทเนี่ย เป็นราคาของเจ้านี่ครับ รุ่น 1.9 นะครับ ขับ 2 ยกสูง Double Cab 4 ประตูครับ ก็ราคาเนี่ย ถือว่า Mazda ตั้งราคาไว้ แข่งกันสูงมากๆนะครับ ในตลาดเนี่ย แล้วตั้งราคาไว้ค่อนข้างจะต่ำ แต่ที่เด็ดนอกจากนี้ครับ หลังการขายไปแล้ว ในเรื่องของการบำรุงรักษา เขามีแคมเปญนะฮะ แคมเปญฟรีในเรื่องของค่าแรงครับ ส่วน ค่าน้ำมันเครื่องนะครับ ในระยะทาง 100,000 กิโล สำหรับรุ่นนี้ 20,000 นิดๆที่ เจ้าของรถต้องเสียให้กับทาง Mazda ก็ถือว่ายังถูกและอีกอย่างหนึ่งราคานี้เนี่ยที่ผมไปสืบมา ใช้น้ำมันเครื่อง เกรดสังเคราะห์ 100% นะครับ ถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์ จะอยู่ประมาณ 17,000 กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำสุดในตลาดก็ว่าได้ อันนี้เป็นข้อดีของเรื่องหลังการขายที่ Mazda เปย์ให้กับเจ้าของรถในอนาคตที่สนใจ All New Mazda BT50 ครับ ภาพรวมหล่อหรูสมรรถนะโอเคสำหรับ 1.9 นะ แล้วผมก็คาดว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ All New Mazda BT50 Generation ใหม่อันนี้แหละครับผม ทั้งหมดครับก็เป็นเรื่องราวใน AutoMotorThailand นะครับ ที่ทดสอบสมรรถนะของเจ้า All New Mazda BT 50 ใหม่ครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้ครับกับ AutoMotorThailand ครับ หรือทางช่องทางอื่นนะครับ ที่เว็บไซต์ Auto World Thailand และ Facebook Fanpage Auto World Thailand ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ กับกระบะหน้าหล่อหรูสมรรถนะโอเคเลยครับ All New Mazda BT 50 ใหม่ครับ สวัสดีครับ